มาเรื่องเกี่ยวกับงานบุญงานกุศลกันบ้างค่ะทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีนะคะก็เชิญชวนค่ะร่วมทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาหนึ่งร้อยเก้าปีร่วมสมทบทุนจัดทำห้องปฏิบัติการสเต็มแล้วก็เพิ่มสื่อการเรียนการสอนค่ะ โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีนะคะนายสุวรรณทวีผลผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดรบุญยินจินาจิ้นนะคะประธานการจัดงานทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาหนึ่งร้อยเก้าปีเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีค่ะก็ได้มีการร่วมประชุมกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อมอบหมายหน้าที่นะคะในการจัดงานทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาที่จะมีขึ้นค่ะในวันศุกร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปณห้องโสตทัศนศึกษาสามอาคารสิบเอ็ดโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีค่ะ นายสุวรรณนะคะกล่าวว่าโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีได้ให้ความสำคัญค่ะกับการศึกษาเป็นอย่างมากเพื่อผลิตคนดีคนเก่ง มากความสามารถออกสู่สังคมค่ะดังที่ผ่านมานะคะศิษย์เก่าของโรงเรียนได้เป็นกระทั่งนายกรัฐมนตรีคนที่ห้าของประเทศแล้วก็อีกหลายๆท่านที่มีตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็มีความหลากหลายทางด้านอาชีพค่ะดังนั้นการให้การศึกษาที่ดีเนี่ยจึงถือว่าเป็นภารกิจสำคัญของโรงเรียนแล้วก็ปัจจุบันค่ะโรงเรียนได้สานต่อเจตนารมณ์เดิมของผู้อำนวยการคนเก่าที่ได้ก่อสร้างอาคารเรียนขนาดสามชั้นสิบแปดห้องเรียนที่จะทำให้ห้องเรียนเพียงพอนักเรียนมีห้องเรียนประจำชั้นนะคะไม่ต้องเดินเรียนเปลี่ยนห้องเหมือนในปัจจุบันค่ะที่แล้วเสร็จแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังขาดอุปกรณ์แล้วก็เครื่องการสื่อสารการเรียนการสอนที่ทันสมัย แล้วที่สำคัญนะคะก็คือในส่วนของห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์หรือว่า สเต็ม จำนวนสองห้องที่จะสร้างให้นักเรียนเนี่ยรู้จักคิดแนว มีการนำไอเดียนะคะจากกระดาษเนี่ยสู่การลงมือทำก็เรียกว่าเป็นแนวทางการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมแล้วก็คณิตศาสตร์ที่มุ่งให้ผู้เรียนนะคะนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ค่ะ โดยจะพัฒนานะคะกระบวนการหรือว่าผลผลิตใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตแล้วก็การประกอบอาชีพผ่านประสบการณ์จริงนะคะซึ่งกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงานนี้นะคะนอกจากนี้ก็ยังจะมีการ แผนเชื่อมต่ออาคารเรียนเพิ่มเพื่อเป็นการสร้างความสะดวกสบายในการเดินระหว่างอาคารเรียนให้กับนักเรียนอีกด้วยแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมที่ห้องประชุม ชินวรประธานวิทยาสิทธิ์เพื่อให้นักเรียนประชาชนแล้วก็ชุมชนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันซึ่งก็ต้องใช้เงินประมาณสิบหกล้านบาทค่ะในการจัดหาแล้วก็ติดตั้งสื่อการเรียนการสอนดังกล่าวเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการศึกษาไทยโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีเองก็จึงขอเป็นสะพานบุญนะคะเชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาหนึ่งร้อยเก้าปีโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีในวันและก็เวลาดังกล่าวแล้วก็ร่วมสมทบทุนนะคะทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาได้ที่บัญชีผ้าป่าเพื่อการศึกษาโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีโดยมีวัตถุประสงค์นะคะก็เข้าที่บัญชีออมทรัพย์เลขที่ สอง เจ็ดหนึ่งขีดศูนย์ขีดสามสองสี่สองหนึ่งขีดศูนย์นั่นเองค่ะ
ทุกไม่ว่าจะเป็นสื่อการเรียนการสอนห้องสเต็มศึกษาหอประชุมชินวรสะพานเชื่อมแล้วก็สื่อพวกโปรเจคเตอร์ต่างๆซึ่งเราทุกอย่างนี้เราทำเพื่อให้เด็กได้มี ได้มีได้มีสื่อที่ทันสมัยพร้อมที่จะ สะดวกการเรียนการสอนของคุณครูและนักเรียนก็จะได้เต็มที่ถ้าเราสื่อเราครบทุกอย่างที่พูดมามันครบทุกอย่างเนี่ยศักยภาพในการเรียนการสอนก็จะสูงขึ้นก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะฮะถ้ามีจิตศรัทธาเป็นสะพานบุญ ร่วม